Basement basement basement
Before insertion. Your drone has found a bomb. Five seconds to insertion.
ไอ้อิงเล่นเปล่า
จะเลอแปง
You've located a bomb. Make your way to
ขนมปัง
location and
ฝากฝังด้วยฝากฝากฝังลูกหลาน
No longer in your possession.
แปง
The defuser has been
เลอแปง
โอกาส
เออแปลงมาเป็นรูปปังเลย
อ่านว่าเลอแปง
รูแปง
ที่เป็นขนมปังอ่ะเพื่อนจอแค่ดี
You must recover the
ไม่มีรอยเท้าเลยวะอุ้ยหลังเข้า
อุ้ยโอ้โหไอ้รัก
โอ้โหโอ้โหน็อกหมดโอ้โหโหดเก็บ
น็อกน็อกคู่เหรอ
น็อกสามเลยไม่ใช่น็อกคู่กับน็อกสามน็อกสามขาปราบได้สามตัว
สวยสวย
ดูกูนะดูกูนะ
มันเป็นน็อกตรงไหนวะ
ใต้ตีตัวหนึ่งใต้
เอ้า อ๋อไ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 อคิมขึ้นมาแล้วเนี่ยให้คิมขึ้นมาก็เหลือสองไม่แต่เพื่อนออกเกมไปแล้วเพื่อนออกเกม
ตี ตายปะใครตาย
ไปเก็บ defuse กันมีแคนนะ ให้มันเจาะได้ไงวะตรงเนี้ย
ที่จะรีฮัท
เฮ้ยมันคืออะไร skill เหรอ
เป็นเอ่อ gadget ใหม่เป็น
มีแคสกำลังขึ้นบันไดมา
รักน้องจริง อย่าทิ้งน้องนะ เจ็บบ้าบ้ารักไหมพี่
ใช้มาเลย
เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า
เฮ้ย
Friendly last operator
ตัวหลังก่อน
standing.
สวยไอ้ป้าไกลตัวไกลตัวไกล
ไอ้นี่กล้อง
ไอ้ป้าเดียว
เอ้ย
เข้าหลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ย
ไม่กูไม่ลงกูไม่ลงกู anchor เออวะ
นี่ยิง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 กุลิสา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 ปริญญาไม่บอกก็รู้อ่ะ
มีมี
เห็นแล้วโอ้ไม่ทันว่ะน่าจะยิงก่อน โดน
ลง
กันเลยวะ
ลงเลยเหรอลงเลยเหรอ
เฮ้ยน็อกน็อกสวยโอ้โหเลือดสอง
เฮ้ยซีโฟซีโฟ
อาหารศพร่วงอาศพร่วง
มือหลังก็มี
ไอ้ตังไม่ยิงวะ
กูยิงแล้วยิงไม่โดนเพื่อนร้อยนัดอะ
โอ้โหเด้งเด้งอยู่นิ่งๆเลยทีกูเอ้าไอ้รัดตก ซีโฟนิ่งๆเฮ้ยโอ้โหไอ้ป้าไอ้ไอ้นี่ไปรัดดีกว่าไอ้ไอ้ป้า
เอ้ยเอ้ยโอ้โหมันโนหนึ่งจริง
เมื่อไหร่จะแยกให้ออกพวกคนไหนคนไหนรัด
ชื่อแม่งคือชื่ออะชื่ออะมันเหมือนแบบไอ้รัดสองคนเลยเว้ย
ไอ้ตังชื่อกูเหมยตัง
ว่า
ชื่อกูเหมยฟ้าชื่อกูเหมยตัง
ไม่มันรู้สึกว่าแบบเหมือนไอ้รัดอะมันควรจะตั้งชื่อว่ากิจแมนเว้ยแล้วก็ควรจะตั้งชื่อนี้
แล้วทำไมรัฐมันถึงตั้งชื่อ เพียวๆขนาดนั้น
ไม่รู้รู้สึกว่าไอ้รัดมันแบบตั้งชื่อแบบนี้แล้วแบบรู้สึกว่าแบบไอ้รัดสองคนก็แบบเออ
มีสองรัฐแต่บนราชบุตร
ราชพุทธ
เดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวพีกูหน่อยยิงไกลๆไม่ได้ป่ะ กูลอยนายตังเล่นเดี๋ยว ฟ้ากูเป็นคน
เอาเฮ้ย
ฟ้าทิ้งกู จะไปไหนไปด้วยไปไหนไปกันไปไหนไปกันไปไหนไปกัน เฮ้ยนี่เจาะ
ก็ตายแล้ว
เจาะไอ้ฮัท
ไปกัน
เดี๋ยวมาแล้วครับ
รัดรัดรัดเลยรัดรัด
ฟ้าฟ้า
เข้าไปเลยเพื่อนอย่าไปกลัว เฮ้ยแพนได้
ฟ้ากันฟ้ากันฟ้ากัน
เดี๋ยวเก็บฟ้าเดี๋ยวเอ้ยฟ้าโดนไม่เป็นไร มาแล้วแล้วก็ยังไงยังไง
ไอ้รัด
จะเอ๋จะเอ๋
อุ้ย